สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อย จะพาเพื่อนๆมาดูพวงหรีดรูปหัวใจ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หน่อยก็จะทำแบบ เอา ดอกรัก มาร้อยนะคะ ดอกรักมาร้อยแล้วก็จะมาพัน ให้ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก นิดนึงนะคะ พวงนี้หน่อยจะทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะไม่ไม่ปักกระดาษขอบนะคะ ไม่ปักกระดาษขอบเหมือน เหมือนตัวโน้นนะคะ จะมีสามชั้นมีเกสรแล้วก็มี ดอกไม้นะคะสามชั้น นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะติดโบ แต่งโบ แต่งใบไม้ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนี่ จะไม่ไม่ไม่ทำขอบ เป็น กระดาษเอากระดาษทำขอบแบบนี้นะคะหน่อยจะปล่อยโล่ง ก็จะดู เรียบๆอีกนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นดอกเบญจมาศนะคะ ดอกไฟไฟดอกเบญจมาศ แต่งด้วยดอกรักนะคะ ดอกรักแล้วก็โบ ดอกไม้กระดาษสา นี่ค่ะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ดอก นี้ แล้วก็ ติด ติดขอบกระดาษนะคะ ก็ไหนก็จะเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆนะคะก็จะทำเปลี่ยน หลายๆแบบนะคะนี่ ตัวนี้ชอบ ดูสีเขียวหวานๆดีค่ะ แต่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะ กุหลาบสีม่วงอันนี้หน่อยก็ไม่ จะไม่ติดขอบ ระบายกระดาษนะคะ จะทำประมาณนี้ติดดอกรักนะคะ นี่น่าจะเป็นเป็นรูปหัวใจ นี่ค่ะ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกเบญจมาศ อันนี้ดอก สามชั้นก็ แบบพวกนี้ก็จะทำ จะทำยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีสามชั้น แล้วก็ ดอกเบญจมาศก็จะ จะตัดฝอยก่อน แล้วค่อยมาทำเป็น ดอกเป็นกลวยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น รูปหัวใจแต่จะมีระบาย ไม่มีดอกรักนะคะ จะเป็นระบายข้าง ใช้กระดาษระบายข้าง ช่วงนี้พวงหรีดออก เยอะค่ะ พวงเล็กทำไม่ทันเลย อ๋อ นานแล้วหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปทำ ดอกไม้จันทร์หรือว่าทำหลีดให้ดูนะคะ เพราะว่า จะให้ดูเป็นพวกต้นไม้นะคะ ก็มาเริ่ม อันนี้ก็ดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแล้วก็จะแซมด้วยดอกบัว ดอกบัวสีชมพูนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะ คลิปนี้หน่อยก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ